โดนแล้วสี่ผู้ประกาศน้องใหม่โดนชาวเน็ตจี้ถามแรงแบบนี้ ถูกตั้งคำถามสะเทือนทุบโต๊ะข่าว ทำเอาบรรดาแฟนข่าวฮือฮาไม่น้อยเมื่อล่าสุดรายการทุบโต๊ะข่าว ช่องอมรินทร์ 34 ได้เปิดตัวพิธีกรใหม่ของรายการ นั่นก็คือวิลลี่ แม็คอินทอช แพรรี่ ไพรวัลย์ เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น และเชียร์ อ่านข่าวแทนพุทธอภิวรรณที่โบกมือลาไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่ทั้งสี่คนรับหน้าที่ผู้ประกาศข่าวก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควร มีทั้งดีและไม่ดี บางคนคอมเมนต์หนักถึงขั้นถามหาบัตรผู้ประกาศข่าว นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมการอ่านของเจนนี่ รัชนกด้วย โดยมีคอมเมนต์ว่า ถ้าตัดเรื่องบัตรผู้ประกาศการอบรมต่างๆ เจนนี่ได้หมดอ่านข่าวดีนะ เขามีบัตรผู้ประกาศข่าวไหมครับ ไม่ได้ต้องการให้นางไปอบรมหรือบัตรอะไรนะ แต่จริงๆ มีบัตรมันก็ดีกับวิชาชีพ